ร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับร้านเราก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับเก็บเงินปลายทางได้นะฮะ สำหรับปืนกระบอกนี้ก็จะเป็นแบลงค์กันปืนเสียงเปล่าจาก Zoraki นะครับ Zoraki MOD 914 TD Auto นะครับสามารถยิงแบบ Full Auto ได้นะตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับก็จะเป็นตัวเงินเงาลายนะครับมีการกัดลายรอบตัวปืนเลยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นการกัดลายเข้าไปในเนื้องานเลยนะฮะสวยนะครับผมน่าสะสมแล้วก็จะมีกริปที่เป็นสีลายไม้แบบนี้นะครับซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับรุ่นธรรมดาก็จะเป็นด้ามสีดำนะครับตัวนี้จะเป็นลายไม้สวยงามลำกล้องตันนะครับแบลงค์กันปืนเสียงเปล่าสามารถปรับโหมดยิงได้นะครับทั้ง semi auto แล้วก็ full auto จากตรงนี้นะฮะยิง double ก็ได้นะครับผมตัวนี้ วัสดุเป็นโลหะทั้งกระบอกนะครับใช้กระสุน9 ม PAK แบบนี้นะครับเวลาใช้งานแล้วก็นำแมกกาซีนใส่เข้าไปแล้วก็ขึ้นลำนะครับแล้วก็ปรับโหมดที่เราชอบนะครับอยากยิง semi หรือ full auto ก็ปรับจากตรงนี้นะฮะเหนี่ยวไกปั้งปังป้างนะครับหรือว่ากดรัวปรึ๊ดเลยก็ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวจะคัดปลอกให้ดูนะฮะ โอเคลูกหมดก็สามารถค้างสไลด์ได้นะครับผมยิงก็เสียงดังสะใจแน่นอนนะฮะเพื่อนๆที่สนใจสามารถสอบถามหรือว่าสั่งผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับตอนนี้ของก็มีจำนวนจำกัดนะครับแบลงค์กันรอบนี้หมดแล้วหมดเลยครับผม
ช่องทางติดต่อ สแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ